ครับสวัสดีครับท่านนายกครับ
ครับสวัสดีครับท่านรองสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับก็พบกันอีกครั้งนะครับกับ YouTube ช่องกันอนุรักษ์นะครับ
ครับผม
วันนี้นะฮะก็มาเยี่ยมท่านนายกนะครับ เพื่อจะมาดูพระสมเด็จนะครับบางขุนพรหมนะครับสององค์นี้นะครับ
ครับ ครับ ใช่
อ่าเป็นนะฮะกูใหม่และกูเก่าด้วยนะฮะ
พิมพ์ กูใหม่กับกูเก่าอย่างที่อย่างที่บอกว่าจริงๆแล้ว ที่ถกเถียงกันมาตลอดแล้วก็ไม่จบก็คือเรื่องแค่เรื่องคาบกูเนี่ยไม่ต้องไปถึงเนื้อเนาะ
อืมครับ
กูใหม่กูเก่าแยกยังไงอะไรยังไงบางองค์เนี่ยแทบไม่มีคาบกูเลยก็มีในพระกูเก่า
ครับผม ครับผมเพราะ
แต่บางองค์ถ้าถูกดินตกแล้วไม่ได้ขึ้นมาตอนนั้น
ครับ
คาบกลับเยอะกว่าพระกูใหม่ก็มี
อืมครับผมเพราะตอนนี้ก็มีการแบ่งอย่างเช่นว่าถ้าเป็นกูใหม่ต้องมีตาปั๊มข้างหลัง
ครับ ครับแต่จริงๆแล้ว
อ่าถ้าไม่ถ้าไม่มีถ้าไม่มีตาปั๊มข้างหลังแสดงว่ากูเก่าอย่างนั้นจริงไหมฮะ
ใช่ แต่จริงๆแล้วต้องบอกว่าไม่เสมอไปครับเพราะว่ากูเก่าเนี่ยจริงๆแล้วพระ
อืม
พระกูเก่าเนี่ยถูกตกออกมาตอนนั้นเยอะมาก
อืมครับ
พระในกูถูกตกออกมาเยอะมากแล้วก็ หลักๆเลยคือพระที่ไม่ได้ปั๊มตาในตอนเปิดกู
ครับ ครับ
เยอะมากเหมือนกันเพราะว่าอะไรมันมีการแอบเอาออก
อืม อ๋อไม่จำเป็นว่าต้องต้องปั๊มถึงจะเป็นกลุ่มใหม่
<laughs> ตอนขุด ใช่ไหมคือจริงๆแล้วการปั๊มตาเนี่ยคือขั้นตอนสุดท้ายก่อนออกมาทำบุญคือถ้าเราเราไปได้รับพระในตอนนั้นจริงๆจากทางวัด
อ๋อ อ๋อ
และยังจะมีพระจับเบอร์ที่ไม่ได้ปั๊มตาก็มี
อืม
คือพระที่ชำรุดเขาใส่ซองไว้ก็คือไปลุ้นเอา
อ๋อ
ก็คือร่วมทำบุญแล้วก็ได้ซองคือ
อ๋อลุ้นโชคเอาอย่างนั้น
แล้วแต่ใครจะได้พระอะไรก็คืออย่างที่บอกพระเลือกคน
อืม อ๋อ
เราก็ไม่ได้เลือกพระแต่องค์สุดท้ายที่ขายออกมาก็คือ หลังจากเปิดกู่แล้วคือประวัติชัดเจนนะครับถ้าไปสืบที่วัดจริงๆหกปีหลังจากเปิดกู่แล้วนะไม่ใช่ว่าหมดตามที่เขา
อืม อ๋อ
ล่ำลือกันว่าพระหายากแพงตั้งแต่ตอนนั้นอะไร
ยังไม่หมดซะทีเดียว
ครับคือเปิดให้ทำบุญพอหมดจะพอหมดปีศูนย์หกแล้วเว้นไปถึงมาสร้างศูนย์เก้าอีกทีหนึ่ง
อืมครับ
เขาถึงเว้นมานานไงเพราะว่าพระมันหมดศูนย์หก
อืมครับ
องค์สุดท้ายคือพิมพ์เจดีย์นะครับที่ที่ถูกขายออกจากทางวัดคือสวยที่สุดในกุใช้คำนี้
อืม อ๋อสวยที่สุด
สวยที่สุดในกุขายออกมาหลักพัน ขายมาหลักพัน
อืมณตอนนั้น
ครับมีประวัติชัดเจนเลยเพราะมันมีบิลมีเอกสารอยู่ผมบอกได้เลยผมไปดูมาแล้ว ครับเป็นพิมพ์เจดีมีเอกสารมีหลักฐานคือองค์สุดท้ายเลยขายมา
อ๋อ ก็คือสวย สวยที่สุดด้วย
ใช่มีวันเดือนปีและบอกด้วยว่าใครซื้อไปราคาเท่าไหร่สามพันบาทเออบอกได้เลยสามพันบาทปีศูนย์หกสวยที่สุดในกลุ่มก็คือวัดเก็บไว้เป็นองค์สุดท้ายเลยเป็นพระโชว์เหลือองค์สุดท้าย
อืม อืม อ๋อครับ โอเคครับผมอันนี้ก็เป็นพิมพ์เส้นด้าย
ครับใช่
นะครับเส้นด้าย
ครับอันนี้ก็คือแต่จริงๆคืออย่างที่บอกว่าถ้าเราได้พระเดิมๆมาเนี่ยกูใหม่กูเก่าเรามองด้วยตาจะต่างเลยครับ
นะฮะ ครับ
กุเก่านี่จะเกลี้ยงแล้วก็แม่พิมพ์เขาจะ คือมีเอกลักษณ์
อืมครับ
คราบกุจะน้อยเพราะว่าพระเนี่ยมันถูกตกออกมาก่อน
อ๋อก็คืออยู่ในกู่ได้ไม่นาน
ครับใช่แล้วก็คือไม่ได้รอน้ำท่วม
ครับ
ก็คือไป เจาะแล้วก็ตกเอาพระออกมา
อืมครับ
หลักๆก็จะมีเป็นเป็นแบบเป็นคราบดิน
ครับ
ส่วนใหญ่ที่จะเห็นจะเป็นคราบดินเหนียวตามที่เราเรียกกันนะนะแต่เกิดพระที่จมกุ
อยู่นาน
ตอนน้ำท่วมและมาเปิดหลังน้ำท่วมก็จะเป็นมีคราบที่อย่างที่บอกว่ามองพิมพ์แทบไม่รู้เลย
ครับ คือคราบข้าวหนาผ่านร้อนผ่านหนาวมานาน
คราบหนา ใช่ครับแล้วก็จะคราบเนี่ยจะคุมคือถ้าพระหงายนะส่วนใหญ่พระจะหงายหน้าขึ้นมาทั้งหมด
นะฮะ อืมครับ
ด้านหน้าก็จะมีคราบเต็มหมดด้านหลังก็จะมีเหมือนกันแต่บางบางองค์ก็จะมีรอยแงะเอาอีกองค์หนึ่งออกไปก็มี
ผม บาง อ๋อเพราะเพราะติดกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ติดกันครับใช่แต่แบบไปจับเป็นก้อนกลมๆหลังชนกันหมดอะไรอย่างนั้นยังไม่เจอ
โอเคนั้น โอเคครับนั้นก็มาดูพิมพ์นะฮะกู กูเก่าก่อนนะฮะเก่านี้ค่อนข้างที่จะเกลี้ยงแต่ว่าพอมาส่องแล้วเนื้อก็ยังฉ่ำอยู่นะฮะ
ครับผม ครับใช่คือพระองค์นี้มีการผมเคยใช้อยู่บ้างช่วงหนึ่ง
อ๋อพอเราใช้ด้วยมันก็เลยดูฉ่ำไปด้วยนะฮะ
ครับ ครับใช่แต่ก็เนี่ยคราบ
เนี่ยฮะ คราบกุเลยนะ
ครับอันนี้จะเป็นคราบที่เขาเรียกกันฟองเต้าหู้
ครับ อืมครับ
เป็นหลักก็คือในพระกูเก่าจะไม่ค่อยมีดินไม่ค่อยมีคราบ คราบน้ำตาลไหม้คราบอะไรแล้วก็เนื้อในจะขาวจริงๆเนื้อในจะขาวโบ๊ะเลย
นี่ฮะนี่อย่างอย่าง
ขาวฟ
องค์เนีู่ยฮะเนี่ยเนื้อใน
ใช่เป็นเอกลักษณ์เลยครับเนื้อในแก่งแข็งขาวตามตำราที่วัดเขาบอกแต่ผิวเนี่ยพอเราใช้มันก็จะเป็น
เป็นขาวเลยนะฮะ
อย่างที่บอกว่ามีเอกลักษณ์เนาะในพระสมเด็จ
นี่ฮะ
คือถ้าวัดระฆังจะยิ่งชัดว่าถ้าเกิดเรามาหยิบปุ๊บเนี่ยเปียกเลยนะครับ <laughs> แต่จริงๆองค์พระไม่ได้เปียกนะแต่มองไปด้วยตาเนี่ยเปียกเลยถ้าเข้ากล้องรู้เลย
แต่ดูครับ แต่ดู เนื้อข้างในนี้นุ่มๆนะฮะ
ฟูแบบฝุ่นช็อกเลยครับ
ฟูฟูฟูใช่ฮะ
อย่างที่เขาบอกว่าปูนเปลือกหอยเนื้อเหมือนฝุ่นช็อกอ่ะเขาว่า
ฟูนุ่มๆ นะฮะเนื้อละเอียดเลยนะฮะ
ครับบางขุนพรหมจะละเอียดแล้วก็มวลสารน้อย
แต่คราบกูก็ยัง
วัดระฆังจะเยอะ แล้วก็บางขุนพรหมเนี่ยมวลสารจะจะละเอียดมากครับ แต่ในศูนย์เก้าที่เราเห็นก้อนใหญ่ๆนั่นคือเอาพระพวกที่แตกหักของพวกนี้มาใส่ที่เป็นก้อนใหญ่ๆหยาบๆในศูนย์เก้า
นะฮะ คราบกู
แล้วคราบก็จะไม่เสมอ แล้วก็มีหลากหลายสีคราบ เนี่ยบางคนเรียกแอ่งน้ำตาบางคนเรียกเนื้อเน่าในตามเนื้อจ้ำๆอย่างเงี้ยครับเนี่ย ส่วนใหญ่ถ้าภาษาเซียนที่เขาเล่นสมเด็จยุคเก่าเขาจะเรียกว่าเนื้อเน่า
เนื้อเน่านะฮะ
ครับ แต่คราบพวกนี้ก็คือล้างไม่ออกนะไอ้ไอ้ที่สีน้ำตาลไหม้เปียกๆเมือกๆอ่ะล้างไม่ออก
แข็งแข็งเลยนะครับแข็งเลยแข็งเลย
แข็งเลยก็คือต้องจะหลุดก็คือหลุดต้องเอาผิวออกไปด้วยจะเห็นเป็นขาวๆอย่างนั้น
นะฮะ
คือเนี่ยคือคืองัดหลุดไปอะไรไปเงี้ย
นี่ข้างหน้าจะเห็นรอยกรุค่อนข้างเยอะนะครับผมมาดูข้างหลังข้างหลังจะนะฮะจะเรียบกว่า
ครับใช่
เรียบกว่าแต่พอส่องแล้วก็มีรอยผุค่อนข้างเยอะ
ครับ คืออย่างที่บอกว่าในเอกลักษณ์ในพระแท้เนาะที่เราจะต้องเห็น
เลย
คือถ้าเรียบเนียนกลมกลึง ตึงอะไรเงี้ยมันส่วนใหญ่แล้วต้องบอกเลยว่าไม่มีทาง
เสี่ยงนะฮะ
ครับเสี่ยง
เสี่ยง
คือใช้คำคือต้องบอกเลยว่ายากมากๆเพราะว่าสมเด็จทำปุ๊บกว่าจะแห้งอีกถูกไหมครับยังไงมันก็ต้องมีมีมีรู มีร่องรอยของการหดไปของพระแท้ และในอดีต แต่เพียงแต่ว่าบางขุนพรหมเนี่ยคือการทำคือ คนทำเยอะคนร่วมทำเยอะก็เลย เหมือนกับว่าชาวบ้านมาร่วมด้วยอะไรด้วยก็เลยมีเอกลักษณ์ไปในทางเดียวกันซะเยอะ แต่เกิดว่าระฆังเนี่ยบางทีเราเจอนะห้าองค์ในพิมพ์เดียวกันต่อให้มาจากแม่พิมพ์เดียวกันเนื้อยังไม่ซ้ำกันเลย
อืม
มวลสารหลักก็ต่างสีก็ต่าง
ใช่ครับ ใช่ครับจะไม่เหมือนกัน
ครับแล้วเกิดในพระปลอมเราก็จะเจอมาเป็นหน้าๆไปเลยเนื้อก็จะมาเป็นสเต็ปของเขา
นะฮะ วันนี้ก็จะมาดู นะฮะ ปูใหม่
กูใหม่อันนี้สองพัน สองพันกรอบ
กรอบเลยนะครับ
ครับอันนี้จะเห็นคราบกุที่มันชัดเจน อันนี้คือผ่านอันนี้คือมาเปิดในพิธี พิธีใหญ่ก็คือพระพระจมน้ำแล้วหลังน้ำท่วมแล้ว คือกูเก่าเนี่ยมันเอาขึ้นมาก่อนก่อนเปิดกูที่เขาเขาเลยเรียกว่ากูเก่า
นี่ฮะ
แต่พวกนี้คือทุกท่านก็จะรู้อยู่แล้วเนาะ
รอยยุบย่น
<laughs> เอฟซี จะรู้อยู่แล้วแหละ
รอยแตกรอยยุบย่นนะฮะ
ครับใช่
ส่วนเดี๋ยวนี้ของของใหม่ก็มีออกมาเยอะเหมือนกันแต่มันจะไม่ยุบย่นขนาดนี้
ครับใช่
อันนี้
อันนี้คือจริงๆถ้าเรามองด้วยตาเปล่ามองพิมพ์ไม่รู้เลยนะองค์เนี้ย
อันนี้ ครับ
แต่ถามว่าพระยังสมบูรณ์อยู่นะครับอยู่ภายใต้คราบกุ
อันนี้เส้นอะไรฮะ
เนี่ยเส้นนี้ส่วนใหญ่เราจะเห็น บางคนก็บอกว่าเป็นเส้นเกศามั่งอะไรบ้าง
คือเขาก็ออกมาจากข้างในเลยนะ
ใช่ครับแต่คือบางคนเขาบอกว่าเป็นเป็นเหมือนกับเชือก จีวรเส้นผ้าจีวรอะไรเงี้ย
อืม
ก็เป็นได้ในสมัยนั้นจีวรจะเป็นสีนี้แต่ทีนี้ผมก็คิดว่ามันไม่น่าจะอยู่ถึงในพระกุ
นะครับอยู่ข้างในนะ
นะเพราะว่ามันเป็นเส้นใยธรรมชาติในตอนนั้นมันไม่น่าจะอยู่ได้ใช่ บางคนเขาบอกเป็นเหมือนกับว่าตัวเนี้ยใช้ตากพระ
เนี่ย ยังมี เม็ดทอง
คือทำพระพวงพวงพวงกดใส่เชือก
เป็นมวลสารอะไรเงี้ยฮะ
แล้วก็ใช้ขึงตากเอาที่บางคนเขาบอกว่าตากด้วยแหตากด้วยอะไรในสมัยนั้น คือผมก็คิดว่าน่าจะเป็นเชือกแหมากกว่าใช่เหมือนเหมือนขึงเส้นเอ็นตากพระเรียงไปอย่างนั้นนะครับให้มันแห้งเพราะว่าแม่พิมพ์มันไม่ได้มีมากแต่ต้องทำพระในเวลาที่เขากำหนด
นี่ฮะ
มันอาจจะเขาอาจจะกดพิมพ์พระใส่เชือก เหมือนเส้นเอ็นอย่างเงี้ยครับ
นี่ด้านหลังนะครับ
ตาก แต่ในพระหลวงปู่ทิมก็จะมีนะเชือกเส้นตัวเนี้ยก็จะมี
เคยเคยเคยเห็นอยู่ในคลิปเก่าก่อนที่เราเคยทำได้
ครับ
ใช่ครับ
ใช่ถูกบางคนบอกเส้นเกศาเป็นพระธาตุมั่งอะไรมั่งแต่คือตัวนี้เราผมยังไม่เคยเอาไปตรวจ ยังไม่เคยตั้งใจว่าเอาไปตรวจที่เมืองนอกก็เลยยังไม่สามารถบอกได้ว่ามันคืออะไร แต่อย่างถ้าเกิดเชือกตะกรุดอะไรเงี้ยเราเคยไปแล้ว อย่างเชือกตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมเนี่ยเอาไปตรวจเขาก็บอกเลยว่าเป็นเป็น แกนใยของสับปะรด <laughs> คือมันตรวจได้ในในเครื่องมือ
อ๋อ วิทยาศาสตร์ของ
ครับ วิทยาศาสตร์คืออย่างที่บอกว่าบางทีที่ที่ตรวจได้เนี่ยเราไม่ได้นึกเลยว่าจะตรวจได้ ก็คือเป็นโรงงานโรงงานเครื่องสำอางใหญ่ๆอย่างเงี้ย ซึ่งเครื่องเขามีเครื่องที่เป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีล้ำสมัย เครื่องสำอางเขาจะแพง เขาก็จะต้องตรวจวัตถุดิบที่เขาได้มา
ใช่ มวลสารที่เขาได้มา
<laughs> มาใช้ทำ เรากลับไปได้ตรงนั้นแต่เพียงแต่ว่าเราก็มาเปิดเผยมากไม่ได้แต่เรามีใบมีเอกสารที่ได้จากเขามาเพราะเราต้องเสียตังค์ตรวจ
นะฮะ ก็บางขุนพรหมนะฮะก็ดูได้จากคราบกรุนะฮะคราบกรุ
ครับคาบกูแล้วก็
การศึกษาธรรมชาติของคราบกรุ
ใช่ คาบกูนี่มันจะงอกแต่มันจะแน่นเราเรามองไปจะไม่ค่อยอะไรคืองอกงอกงอกปูดปูดมา เป็นหนังกระเบนเนี่ยแต่จะแน่นปึ๊กอยู่กับกูอยู่กับผิวพระเลย
ครับเหนียว
ครับเหนียว
แค่แค่ออกมานี่เนื้อเนื้อในออกมาแต่ช่วงไหนที่เป็นยุบย่นเป็นหลุมเนี่ยก็เป็นหลุมจริงๆ
ตรงไหนเป็นหลุมก็หลุมใช่ ครับเป็นหลุมเป็นโพรงเป็นอะไรครับ
แต่ว่า เราก็จะเห็นมีคาลไซต์อยู่ข้างในด้วยนะครับ
ครับ แต่ในหลุมก็ต้องเป็นธรรมชาติอีกเหมือนกันอย่างที่บอกไม่ใช่หลุมเบ้าเบ้ากลมกลมกลมเลยก็ก็อันนั้นก็ต้องวาง
นะฮะ อืมนะฮะ
คืออย่างที่บอกอย่ามองข้ามความเป็นจริงขององค์พระและธรรมชาติในการสร้างครับ
ครับ
วัสดุเอ่ยเนื้อหามวลสารอย่างที่บอก คือบางคนบอกว่าไม่ต้องไปดูหรอกมวลสารทุกตำราบอกแบบเดียวกันหมดของปลอมมันก็ต้องใส่แบบนั้น จริงๆคือเรารู้เพื่อที่เราจะมองว่ามันเปลี่ยนไปยังไงในตอนนั้น
จริงๆเราก็ต้องดูกายภาพ
<laughs> ใช่ครับก็อย่างที่บอกในพระโลหะผมก็ยังดูมวลสารนะผมถึงได้รู้อะไรมากมาย ครับ คือดูมวลสารว่าเออในตอนนั้นเขาบอกใช้เนื้อนี้ ในปีนั้นเราก็เช็คว่า แม้กระทั่งกล่องพลาสติกเรายังต้องเช็คเลยว่าของหลวงปู่ทิมในปีหนึ่งเจ็ดสั่งกล่องที่ไหน แล้วพอเราไปเช็คอ่ายี่ห้อเดียวกันไหมโรงงานใช่ของเขาไหมก็จบถูกไหมฮะ
ค่ะ
จริงๆมันมันไม่ซับซ้อนครับ มองกลับไปที่จุดเริ่มต้น
โอเค โอเคครับก็ได้ศึกษาพระสมเด็จบางขุนพรหมนะฮะ
ครับผม ครับแล้วก็จริงๆฝากงานประกวดเนาะ
ครับ งานดีๆนะครับวันที่สอง
ครับ มาตรฐาน
ตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับนะมหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับ
ครับ
พระนครบางเขนหลักสี่นะครับ
ครับผม
นะครับงานนี้ก็จะได้เจอกับคณะกรรมการผู้คุณทรงคุณทรงคุณวุฒินะฮะแล้วก็เจอกับพวกเราทุกคนนะครับ
ครับ ครับผม ทุกคน
งานดี
รอบนี้ผมตั้งใจว่าอาจจะไปนอนที่นู่นเลย
อ๋อ
<laughs> จะได้ไม่พลาดอีกอุบิเหตุ
อ๋อ คือ
ครับ
แต่เช้าเลย
<laughs> มาเจอกันแต่เช้า
ไปไปวันเสาร์ก็ได้นายกเดี๋ยวท่านจะหาห้องให้
<laughs> ครับเพราะว่าถ้าราชภัฏเมื่อก่อนผมเคยไปนอนมีโรงแรมข้างใน
<laughs> ครับผมส่วน ครับ
ครับ
ครับส่วนเราจะแจกอะไรเนี่ยเดี๋ยวติดตามกันนะครับเราจะแจ้งกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับแต่ของผมมีมีแน่นอนเซอร์ไพรส์เหมือนเดิมครับแต่อาจจะ
มี ครับ
สมเด็จว่าสมเด็จย้อนยุค
ครับ
ร้อยปี
ครับ
ได้แต่อาจจะมีหลักๆไปแจกสักองค์หนึ่งก็ได้เป็นไฮไลท์ไปเลย
นะฮะก็คอยติดตามชมกันอีกทีหนึ่งนะครับส่วนเบอร์โทรของท่านนายกติดต่อนี่เบอร์อะไรอะไรครับ
ครับผม เออศูนย์จริงๆศูนย์แปดเก้าศูนย์เก้าเก้าแปดแปดสี่สี่ก็ยังใช้อยู่แต่ว่าอันนี้ไปขอเบอร์ใหม่มาอีกทีหนึ่ง
ครับ
แต่ต้อง
เนื่องจากเบอร์เก่ามี
ลอง ครับ
มีหลายท่านบอกอาจจะติดต่อยากนิดนึง
ใช่ ศูนย์แปดห้าห้าแปดห้าเก้าหกเก้าเก้าครับ
นะฮะ นะครับอันนี้เบอร์นี้
เดี๋ยวเราขึ้นให้ดูอีกที
ติดต่อได้แน่นอนนะครับ
<laughs> ใช่ครับ ใช่เดี๋ยวต้องฝากทางชมรมแล้วก็โทรได้เหมือนเดิมจริงๆแล้ว Facebook ก็โดนไปด้วยก็เลย
อ๋อครับ
มันใช้ไม่ได้ไปพร้อมๆกับเบอร์
ไม่เป็นไรครับโดนแล้วเราเราก็เปิดใหม่โดนโดนโดนแล้วเราก็เปิดใหม่
<laughs> ใช่เปิดใหม่ คือที่ผ่านมาที่มันแก้ไม่ค่อยได้เพราะว่าผมไปยื้อกับ Facebook ตักไว้ไงมันก็เลยทำให้ปัญหาเกิดไม่จบแต่ทีนี้มันเป็นเฟซแรกที่เราตั้ง
อืมอืม ก็เสียดาย
เราไม่เราก็ถือว่ามันเป็นสิ่งแรกที่เราได้เจอ เอฟ ซี ที่สนิทสนิทมากดติดตามเราเราเลยไม่อยากทิ้งไป
อืม
<laughs> แต่ตอนหลังก็คงจะต้องตัดใจแล้ว <laughs> สร้างใหม่แล้วเดี๋ยวแอดกันมาใหม่อะไรเงี้ยครับเนาะ
อืมครับ ครับ
ติดฟังแล้ว
ครับ
ครับโอเคครับก็ฝากงานนะครับแล้วก็มีอะไรก็ติดต่อท่านนายกตามเบอร์นี้เลยนะครับ
ได้ครับ
ส่วนเบอร์ของคุณกัญชลีก็จะลงข้างล่างนี้นะครับ
ครับผม
นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านทุกท่านนะครับครับผมแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ